วันนี้บอกเลยครับว่า มาแข่งกับน้ำนะครับเนี่ยเพื่อนน้ำกำลังไหลขึ้นนะครับ ก็ครับเพื่อนๆมาครับเดินมาก็มาเจอนะครับผมนี่ครับ โพรงนี้นะครับ ให้ดูข้างในนะครับนี่ครับ น่าจะมีเหมือนรอยเท้านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ พานแชมป์นะครับลองเอาตะขอแหย่ดูนะครับเพื่อนเพื่อน โอ้ยลึก โอ้ย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ลึกครับเพื่อนๆ เป็นไงพาแชมป์
ลึกจัด บอกเลยลึกจัด
โอ้ยแต่รูนี้งามนะเพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆครับเจอครับ
เจอฮะ
เจอครับ โอ้ยมีไซส์ครับเพื่อนๆรูนี้
ลุ้นอยู่นะครับลุ้นอยู่นะครับตอนนี้
ตัวนี้ มีไซส์แน่นอนว่ะ
นะ
ผมจะคาตามมาสองรอบแล้วนะ มีไซส์แน่นอน ออกมาแล้ว ออกมาอยู่นี้เอง เปงมันใหญ่มันเลยบังคับออกมายาก ถึงมือพานแชมป์นะครับเปลี่ยนกันนะครับเมื่อยมือครับผมโอ้โหข้างในมันเป็นเปงฟางครับ ปูวิ่งออกมาลำบากครับ นี่นะครับน้ำกำลังไหลขึ้นนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ต้องทำเวลาเร่งครับแข่งกับน้ำนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห นี่ครับ แชมป์ระวังหน่อยกล้ามกล้าม โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆอย่างที่บอกครับต้องมีไซส์ครับผม
ต้องให้ถึงมือ
พาแชมป์นี่ไม่รอดสักตัวครับ นี่นะเพื่อนๆแล้วนี่ก็เป็นผลงานนะครับ ดูใสสวยครับ
ตัวแรกครับ
โอ้ย
เปิดได้สวยครับ
ใสสวยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับยังพอมีเวลาครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆมีคู่นะครับ
ไปเลยโค้งมัน
โอ้โหเพื่อน นี่ครับเห็นขาไหมครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมจะให้พานแชมป์ล้วงออกมานะครับ
ไอ้ห่า
ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้ตัวเมีย
อุ้ย เดี๋ยวใจเย็นเอา
ตัวเมียครับโอ้โหแต่ยังไม่ค่อยแน่นว่ะพาน
นิ่มอยู่วะโอ้ย นี่นะครับแม่นึกว่าไม่มีครับ
นี่ครับ ขึ้นมาครับเพื่อนๆมีคู่นะครับ หมาสองตัวนี้ก็เกือบเกือบกิโลเนาะ
ครับ
รวมมาสองตัว โห
ถ้าตัวเมียแน่นนะครับปังเลยครับ
ตัวเมียยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับแต่ก็ถือว่า มีคู่นะครับผ่านครับรูเดียวครับได้สองแต้มนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ไป
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูที่เขาอยู่อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหรูใหญ่